ฉันเป็นนักเดินทางข้ามเวลาในชุดอวกาศ เดินทางผ่านห้วงเวลาและจักรวาลต่างๆ ครั้งนี้ฉันมาสำรวจโลกที่ต้นไม้มีจิตวิญญาณทับทิมแอปเปิลและมะกอกเถียงกันอย่างขมขื่นว่าผลไม้ของใครอร่อยที่สุดทั้งคู่ต้องการได้รับการพิจารณาว่าเป็นต้นไม้ที่ดีที่สุด และการทะเลาะวิวาทก็รุนแรงขึ้น พุ่มไม้หนามงอกขึ้นข้างรั้วและพูดว่าเพื่อนทำไมเราถึงทะเลาะกันเราไม่เห็นคุณค่าในเอกลักษณ์ของกันและกันเลยหรือ ต้นไม้หยุดทะเลาะกัน และมองไปที่พุ่มไม้หนามด้วยความประหลาดใจ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับผลไม้บ้างคุณเป็นแค่พุ่มไม้หนามต้นแอปเปิลเย้ยหยัน พุ่มไม้หนามยิ้มและพูดว่า ฉันไม่เกิดผลเหมือนคุณแต่ฉันมีประโยชน์หนามของฉันอาจดูไร้กาจและน่ารำคาญแต่พวกมันปกป้อง และปกป้องพืชและสัตว์ขนาดเล็กเราทุกคนมีค่าแม้ว่าค่านั้นจะมีค่าก็ตามไม่ปรากฏทันที ต้นไม้ต่างมองหน้ากันโดยตระหนักว่าคำพูดของพุ่มไม้หนามมีความหมาย ดังนั้นต้นไม้และพุ่มไม้หนามจึงทำงานร่วมกัน เพื่อสร้างสวนผลไม้ที่อุดมสมบูรณ์ และหลากหลายพวกเขาเรียนรู้ที่จะชื่นชมเอกลักษณ์ของกันและกัน ฉันครุ่นคิดถึงคำตอบของต้นไม้แห่งวิญญาณชั้นสูงดวงดาวต่างๆ ที่ฉันเคยไปมีสิ่งมีชีวิต และสังคมต่างๆ กันบางดวงก็สงบสุข และบางดวงก็ต่อสู้กันเพื่อแข่งขัน และแสดงออกแต่ก็อย่างที่หนามบอกแต่ละคนมีบทบาทฉันเรียนรู้จากคำตอบของพุ่มไม้หนามว่า แม้ฉันไม่มีพละกำลังมากฉันสามารถใช้สติปัญญา และทักษะที่มีอยู่เพื่อทุ่มเทสุดความสามารถ ได้ขอบคุณที่รับชมฉันคือนักเดินทางข้ามเวลาในชุดอวกาศหวังว่าจะได้พบคุณในเรื่องต่อไป